อันนี้สดๆจากสวน
แต่ว่าเออคันว่าสงกรานต์อาเดะคันมีถังให้เฮ็ดให้จั่งซี้แหม
แมน แมนมีเนี่ย
สิมาขายตั้งแต่วันสงกรานต์นี่แหม
ครับ
ขายเออนั่นแหละ
อืม
เออ สดครับเออ ไอติมกับกะทิสดโอ้ยเข้ากันเลย
ไอศครีมกะทิสดอร่อยมากเจ้านี้
อร่อยมาก โอ้ยถ่ายคลิปโอเค
จ้ะ
อืม โอ้ยหอมกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันออก
หอม
มันน้ำหอมแท้
เนื้อเดี๋ยวหนูให้ซิม
อืม
สามสิบต้น
ไม่ไม่ผสมใช่ไหม
ไม่ไม่ผสม
ไม่
เออฟันหอมแผ่หอมแผ่เข้าอีหลีน้ำมันแผ่วครับผม
ไม่ ไม่
อืม
ไอติมขายดีครับเนี่ยเหลือแค่นี้แล้ว
ไม่
เหลือแค่นี้
ครับถังหนึ่งว่าไงเออ
ไม่ได้ซื้อตลาดนัดซื้อมาจากเพื่อนที่อยู่
อืม
ที่อยู่ไอสมุทรสาคร
ใช่ใช่ครับผม
เขาส่งมาจากสวนเขา
ครับโดยตรงเลย
ครับส่งขึ้นเคอรี่ส่งเคอรี่มาเลย
พ่อค้าทำเองเนาะ
เนาะ
ครับ
แม่นบ่
ใช่ทำเองครับทำเอง
เป็นสวน
ทำเอง
ครับผมบอกเขาหน่อย
ทำเองทุกวัน
เป็นกะทิล้วนๆเลยนะ
กะทิล้วนๆครับทำเองครับโฆษณาให้ผมหน่อย
แมนแสบแห้ง
อืมอะไร
บอกแซ่บมากๆเลย
จ้ะแซ่บมากๆ
แซ่บ แซ่บเวอร์เลยครับ
แซ่บเวอร์ ตึ้ง
อร่อยมากๆเลยครับ โอ้ยไปกินดินมา
โอ้ยเฮียเลยสุดยอดเลยเฮีย
สุดยอดเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็สุดยอดเลย
นั่งกินในอันนี้กับพ่อแล้วเนี่ย
นั่งกินกับพ่อไปตะกี้เขาเลยเฮียเด้อ อืมโอ้
โอ้โห
โห จอกมานะครับ
ไม่ออกดอก
ผมกลัวครับ
โอเค
อืม
โอ้โห
อืมอืมครับ ให้เฮียจุใจเลยครับผม ไม่ได้กินกันนานเลย
มันอากาศมันหอนๆมันกับแบบชื่นใจ
เนียน
โอ้โห
จริง
โอ้
กี่บาทเฉพาะตัวนี้
ๆนะครับ
ไม่
ตัวนี้เฉพาะตัวนี้กี่บาท
ผมคิดที่เฮียห้าสิบบาทพอ
โอ้
ห้าสิบบาท
ห้า
แต่ผมให้
โอ้
สิบบาทเองขอบคุณค่ะ
เฮียหลาย ครับผมให้เฮียหลายกว่านี้อีกแต่ว่าผมที่ห้าสิบพอครับผม
มะพร้าวใหญ่มากเลยนะ
อืม
พอลูกใหญ่เริ่มเลย
ครับพอลูกค้าประจำกันครับผมครับ
ให้ซื้อไปถังหนูก็ซื้อ นี่ อร่อยมาก
เออ
นี่อร่อยมาก
เจ้านี้
เออบอกเขาเนี่ยบอกเขาเนี่ยอืม
อืมอร่อยจริงดูนี่ซื้อตุนไว้
อืมเออบอก
มันไม่
<laughs>
เออบอกเขาเลย
เขาเรียกว่าไม่มีอะไรนะไม่
มันเป็นกะทิสดๆเลยบอกเขา
กะทิสดสด
เออจากจากต้นจากลูกมันเลยครับ
ไม่มีแบบพวกนมสดนะ
อืม
ไม่ได้กะทิตลาด
ไม่ได้กินนมเลย
ครับผมเนี่ย
อร่อยมากเลยขอบคุณครับลูกขอบคุณครับก่อนเลย
เนี่ยครับผมเนี่ยเอาช้อนหน่อยฮะเอาเปล่า
ไหนไหนขอบคุณครับก่อน
ช้อนตักทิ้งไหม เออก็
ขอบคุณครับแล้ว
ขอบคุณครับก่อนครับ
ครับผมอยู่ดีไม่แห้งนะ
อื ม
สุขภาพแข็งแรง
โอ้โหดูใหญ่กว่าหัวคนอีก
เอ้ยอย่ากลัว
โอเค
ใหญ่เท่าหัวแล้ว ห้าสิบบาท เสือสักที ใส่ อืมร้อนร้อนด้วย วันนี้วันโอ้ วันนี้วันที่สามวันที่หกเดือนสามวันที่ร้อนที่สุด วันที่ประเทศไทยร้อนที่สุด เกือบทะลุห้าสิบองศา ตัวไหนมา อร่อยมาก อืมมะพร้าวน้ำหอมที่สวน